บันทึกหน้าที่ สี่สิบสี่ วันที่ สิบห้า มีนาคม สองห้าหกเจ็ด ตอนนี้ก็วันที่ สิบหก ตีหนึ่งห้าแปดแล้วก็คือเราทำนู่นทำนี่เนาะ แล้วก็กว่าจะมาก็ต้องทำความสะอาดห้องตอนเที่ยงคืนอีก ก็เลยกว่าจะเสร็จอาบน้ำอะไรก็มาตอนนี้ วันนี้ตื่นมาประมาณ สิบโมง กินข้าวปกติเราจะไม่พูดถึงอาหารแล้ว เพราะว่าก็สั่งอะไรเดิมๆมากินกัน แต่วันนี้เราก็กินค่อนข้างเย็นนิดนึง อ๋อ อย่างหนึ่งที่แตกต่างปกติสั่งตำซั่วปลาร้ามาใช่ไหม เพราะมันไม่มีตำซั่วไทย แต่เราลอง request ไปเป็นตำซั่วไทย เขาก็ทำตำซั่วใส่มาให้กินด้วย ซึ่งอร่อยดีนะ เออ อร่อยดี แล้วก็ อืม วันนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะ อ๋อ วันนี้เป็นครั้งแรกที่ปกติเราสั่งไก่จ้อมาตุนใช่ไหม รอบนี้เราลองสั่งเป็นกุ้งนะเก็ตกุ้ง เออ แผ่นกุ้งเรียกว่าอะไรไม่รู้ ลองกินก็อร่อยดีนะ แล้วเราก็วางแผนแล้วด้วยว่าตอนเช้าเนี่ยเราจะเอาไก่จ้อมาอุ่นกินสักไม้หนึ่ง เออ แค่ไม้เดียวก็พอ แล้วตอนเที่ยงก็สั่งอาหารมากิน เออ ตอนเย็นก็สั่งอาหารมากิน ตอนเย็นจะสั่งเป็นตำซั่วลาบอะไรมากิน ข้าวเหนียว เออ แต่ตอนเที่ยงนี่น่าจะเอาตอนที่สั่งเมื่อวานมากิน ก็คือตอนมืดเนี่ยมันจะกดง่ายใช่ไหม เราก็กดเลยสั่ง เนี่ยสั่งหมูมะนาวมา สามสิบห้าสี่สิบบาทเนี่ยแหละ เออ เดี๋ยวมากินตอนเที่ยง จริงๆมันกินได้หลายคนใช่ไหมล่ะ มาอุ่นกินตอนเที่ยง ตอนเย็นก็สั่งส้มตำอะไรมากิน เป็นอาหารเบาๆนะ ส้มตำ เอ่อ ลาบหมู จริงๆไม่เบาหรอก ตาลเยอะ แต่ก็ แต่ก็น่าจะเบาอยู่ เบากว่ากินข้าวปกติ เพราะมันเป็นส้มตำ อย่าไปกินข้าวเยอะ แล้ววันนี้ก็ไม่ได้ทำแอป ไอ จี แล้ว เรา เราทำงานพ่อเหมือนเดิม ซึ่งตอนนี้ ยู ไอ เสร็จแล้ว เออ ยู ไอ เสร็จแล้ว แต่ว่ายังไม่รองรับ Data เดี๋ยวจะทำ พรุ่งนี้จะทำให้รองรับ Data แล้วก็จะเริ่มสร้าง Database เออ แค่สร้างการ์ดไม่รู้เหมือนกันทำไมใช้เวลานาน อ๋อ ใช้เวลานานเพราะเราไม่เคย ไม่เคยทำแบบ เราไม่คล่อง เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส JavaScript เนาะ เวลาทำเราต้องไปลองแบบ JavaScript Compiler ออนไลน์ตลอด อะไรพวกนี้คือแบบ เออ เสียเวลา เหมือน Dart อืม แล้วเราไม่แน่ใจด้วยไง แบบบางทีก็ต้องไปเช็คตลอดตลอด คือแบบบางทีก็รับไม่ได้นะว่าทำไม JavaScript ถึงไม่มีการ config type ของฟังก์ชันตอนรับค่าเข้ามา อะไรแบบเนี้ย เออ มัน เออ แต่ก็ช่างเถอะเนาะ เรื่องงาน แล้วก็วันนี้มดก็ยังคงมาเหมือนเดิมแล้ว กวาดถูแล้วเนี่ย ตอนนี้มดก็เริ่มมาอีกแล้ว ยังเป็นตัวเล็กๆนิดนึง แล้ววันนี้เราก็เหมือนเดิมตากผ้าห่มซักตากผ้าห่มใช่ไหม ปรากฏว่าวันนี้แดดแรงโอเคผ้าห่มเริ่มแห้งแล้วพอฝนจะวันนี้ฝนจะตกเราก็จะไปเก็บใช่ไหม ปรากฏอะไรรู้ไหม เราไปเก็บก่อนฝนตก แต่ฝนไม่ตก รวมถึงตอนที่ไปเก็บอะ ผ้าห่มมันปลิวตก เออ สรุปคือไอ้ผ้าห่มผืนนี้มี สองสาม วันแล้วแบบ สาม อาจจะ สามสี่ วันแล้ว คือแบบซักตากแล้วก็ต้องซักตากวนไปฝนตก แล้ววันนี้ก็ปลิวตก วันอื่นก็ อุ๊ยหลายอย่างหลายสาเหตุ วุ่นวาย เมื่อวานนะ เมื่อวานดีแต่ว่าดันมีนกมาเกาะ เออ เห็น เห็นขนนกตกวางอยู่ข้างบนผ้าห่ม โคตรเซ็งเลย <chuckles> เหมือนทุกอย่างมันชอบมาขัดเราอะเนาะ เซ็งตรงนี้แหละ อา วันนี้กินชานมไข่มุกไปสองแก้ว แต่ไม่ค่อยหวาน แต่มันจะอ้วนไหม วันนี้ให้อาหารปลาด้วย ขยะไปทิ้ง มีอะไรอีกนะวันนี้ วันนี้ ไม่มีอะไรแล้ว โอเกมแล้วกัน ไม่อยากเสียเวลาเยอะ เออ เราลืมเอาหูฟังไปชาร์จแบตอีกแล้ว แบตมันจะหมดอยู่แล้วเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้คิดว่าจะต้องชาร์จแบตให้ได้ ไม่ได้ชาร์จมาสามวันแล้ว มันเตือนมาสามวันแล้ว เดี๋ยวอาจจะสี่แล้วก็ไม่รู้ เกมมันจะดับ อืม เกมดับ เสียงมันกระตุก เออ แล้ววันนี้ก็น้อง น้อง น้องได้โค้ดมา สาม สามโค้ดใช่ไหม โค้ดฟรีของ Shopee หนึ่งร้อย บาท ทีเนี้ยไอ้น้องอีกคนหนึ่งอ่ะเคยใช้ไปแล้วรอบหนึ่ง ห้าสิบ บาท แต่เราไม่เคยใช้ แล้วน้องก็เลยให้แบ่งกัน ซึ่งมันมีสามใบ แล้วคือน้องอีกคนหนึ่งไม่มีอะไรจะซื้อเว้ย ก็เลยจะซื้อนมแพ็คให้หมา ซึ่งหมาอะมันไม่จำเป็นต้องกินนมแพ็คมันโตหมดแล้ว เออ มันเหมือนกินแบบเป็นของเล่นอะ แล้วเราอาจจะซื้อคิริอิกับน้ำยาล้างจาน ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ต้องใช้เนาะ เออ เราก็เลยแบบ อ่ะ มีสามงั้นเราใช้สองเลยกัน ไหนๆเราก็เคยแล้วแถมซื้อของไร้สาระอีก เออ คือแบบ เก็ตไหม คือปกติไม่คิดจะซื้อนมแพ็คให้หมาเพราะว่าเปลืองเงิน แต่พอมีของฟรีแทนที่จะซื้อของจำเป็น แต่ แต่ตัวเองจะซื้อให้หมาเพราะว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนล้างจาน เออ หรือว่าล้างมือตัวเองก็แบบว่าไม่ได้เป็นคนจัดการแบบเปลี่ยนน้ำยาก็เลยแบบ เออ ไม่ ไม่ซื้อ ซึ่งเราก็ต้องออกเงินเอง เออ ทีนี้พอไปใช้ซื้อแล้วก็ยังเสียค่าส่งเสียอะไรเนาะประมาณห้าสิบบาท อืม ก็คือเรายังต้องเสียเงินของเราเพื่อซื้อของส่วนรวมมา อืม ทีนี้น้องก็ด่าเรายับเลยแบบทุเรศ ทุเรศ เห็นแก่ตัว เนี่ย เป็นแบบเนี้ย กะจะเอาทุกอย่าง อะไรแบบเนี้ย คือด่าแบบด่า ด่ารัวเป็น สิบ นาทีเลย เออ ทั้งที่เราซื้อของจำเป็น เออ แล้วตัวเองก็เคยใช้ไปแล้วรอบหนึ่ง ถึงจะแค่ ห้าสิบ บาทก็เถอะ แต่ยังซื้อของไม่จำเป็นอีก ก็ด่า ๆ ๆ ๆ แล้วตัวเอง แล้วคือ แล้วคือน้องคนนั้นก็บอกว่า ตัวเองซื้อของเพื่อส่วนรวม แต่คือไม่มีใครได้ประโยชน์จากนมแพะนอกจาก นอกจากน้องคนนั้นที่เป็นคนให้หมา คือหมาได้กิน ซึ่งหมาไม่จำเป็นต้องกิน เออ แล้วมันกินอย่างอื่นอร่อยกว่าอีก น่องไก่ อะไรเงี้ย เออ แต่ตัวเองอยากให้นมแพะเป็นความสุขของตัวเองคนเดียวเท่านั้น เออ แล้วบอกว่าเป็นความ ของส่วนรวม กลับกันบอกว่าของเราเห็นแก่ตัวซื้อของให้ตัวเอง เออ ไม่ใช่ของส่วนรวม ก็เราซื้อน้ำยาล้างมือกับ กับน้ำยาล้างจาน ซึ่งทุกคนต้องกินข้าวล้างจาน เออ แล้วเวลาเข้าห้องน้ำก็ตั้งล้างมือ ทุกคนใช้ เออ แต่ไม่มีใครเคยเติม ไม่มีอะไร มีแต่เราเติม แล้วบอกเป็นของส่วนตัว คือแบบ อะไรวะ คือแบบเนี่ยเหนื่อยมากเลยอยู่คนนี้เหมือนแบบ พูดตรงเหมือนปรสิตนะเอาจริง คือ เหมือนอย่างเช่นสั่งข้าวมาใช่ไหม เออ เราก็สั่งมากิน คนนี้ก็จะแบบ จะมาแจม คือแบบเหมือน เหมือนตอนแรกเขาจะสั่งเอง เราก็เลยแบบ อ่า สั่งให้พวกเรากันเอง เออ ทีนี้เขาไม่ยอมสั่งเพราะว่าเปลืองเงิน แล้วก็มาเกาะ เออ มาแย่งกิน คือ คือแบบมาส่งใช่ไหม มี สาม กล่อง แล้วก็คนละกล่อง อยู่ดีก็เดินมาแกะทุกกล่อง แล้วก็ตักอันที่อยากกินไป ตักอันที่อยากกินไป เวลาแม่กินอะไรก็แบบจะเดินมาก็หั่น ๆ ๆ เอาไป คือแบบโคตรเห็นแก่ตัว เออ หรือแบบอย่างวันนั้นน่ะ กินส้มตำใช่ไหม มี มีปูใช่ไหม ทีนี้เนื้อปูอะมัน ตอนแรกอะไม่มีคนกินปู แล้วแม่ก็กินปู แล้วน้องก็เหมือนมาพูดประมาณว่า "เฮ้ย มีปู ปูมีเนื้ออะ" แล้ว แล้วแม่ก็แบบ "อา งั้นเอาไป" เออ คือเหมือนอยากได้ แล้วน้องเห็นว่าไม่มีเนื้อก็ตักคืนแม่ เออ ซึ่งตอนนั้นน่ะแม่ แม่ก็ตักตัวใหม่มาแล้ว ซึ่งตัวใหม่มีเนื้อเยอะ แล้วน้องเห็นก็แบบว่า "อุ๊ย ๆ เนี่ยเนื้อเยอะ" แล้วก็เอาไป คือแบบ เชี่ย ไม่อยากกินเนื้อเยอะ แล้วแบบตอนแรกจะแย่งไป แล้วพอทีนี้เห็นเนื้อน้อยก็เลยไม่เอา แต่พอแม่เอาชิ้นใหม่มาเนื้อเยอะก็เลยมาขโมยไป คือแบบโคตรเหี้ย <chuckles> เออ แล้วคือคอยหาเรื่องด่าเราตลอดทุกวันนะ อย่างที่แบบ แบบดูปัญญาอ่อนนะ อย่างหนึ่งก็คือเหมือนสั่งข้าวมา เออ แล้วทีนี้ข้าวมันไม่พอใช่ไหม เออ เพราะว่าไอ้น้องคนนั้นมาแย่ง ของพ่อคือแบบเหลือน้อยกว่า ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของข้าวกล่องปกติ ปกติอะคือไม่อิ่ม สามสี่ คำหมด เออ คือน้องแบบตักแย่งไป อะไรอร่อยน่ากินก็แย่ง ๆ ตักไป เราเห็นเราก็เลยแบบแบ่งในส่วนของเราอะ เดินไปแบ่งให้พ่อ แล้วน้องก็ด่าเราว่า "ทุเรศ ปัญญาอ่อน แย่ เห็นแก่ตัว ขโมยพ่อกิน" คือแบบเราแบ่งให้พ่อเว้ย เออ เพราะพ่อแทบจะไม่มีอะไรให้เหลือกินแล้ว แต่น้องด่าเราเพราะเห็นเราเดินไป เออ คือแบบเหมือนโยนความผิดให้เราด้วยอะว่าแบบที่มันเหลือน้อยเป็นเพราะเรา เออ อะไรแบบนั้นน่ะ เออ คือตัวเองเป็นคนกินจนหมด จนพ่อไม่มีอะไรกิน แล้วพอเห็นเรากำลังเดินไปก็แบบรีบโบยความผิดว่าเป็นความผิดเรา ว่าแบบไปแย่งไปอะไรด้วย เออ คือแบบอะไรวะ เหี้ยไหม เออ จริงๆมีหลายเรื่องเลยนะ หลายอย่างเยอะมาก เราโดนด่าทุกวัน แค่เดินไปเจอก็ด่าว่าทุเรศ ปัญญาอ่อนแล้ว เออ อะไรแบบเนี้ย อย่างเรออะ มีใครอยู่บ้านแล้วแบบต้องเก็บไปเรอคนเดียวเงียบๆไหม เออ ปกติอยู่เป็นครอบครัวเราก็แบบเรอเลยไม่ต้องเกรงใจใช่ไหม เพราะมันแบบทำไมเราต้องแบบไปเก็บ เก็บ เก็บไว้รักษามารยาทแบบ แบบไม่ได้แค่นั้นนะ คือมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ตดเหม็นอะไร มันแค่เรอ อืม หรือเพื่อนบางคนอาจจะเรอทุรุ่ยทุร่ายด้วยซ้ำ เออ ทีนี้พอเราเรอน้องก็จะด่าเราว่าแบบทุเรศอะไรเงี้ย เออ หรือว่าแบบด่าว่าจงใจมาเรอใส่ตัวเองอะไรเงี้ย คือแบบอะไรก็ไม่รู้ เออ แล้วทีนี้ก็คือแบบชีวิตปกติเราก็ใช้อยู่ดีน้องก็เดินเรอเสียงดังใส่แล้วแบบก็ไม่อะไร คือแบบตัวเองก็เรอ แต่มาว่าเรา อะไรเงี้ย คือแบบหลายอย่างเลย หลายอย่างแบบ เออ คือแค่เดินเจอน้องก็จะแบบสะบัดมือแบบหยีใส่เราแล้ว แบบสุดมาก แล้วคือเอาเรื่องเราไปเล่าให้เพื่อนฟังเว้ย คือเรา เรา เราไม่ค่อยเล่าให้เพื่อนฟัง ถึงเล่าเรา เราจะเล่าเหตุการณ์แต่ไม่ใช่มุมมองของเรานะ จะเล่าว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร เพื่อไม่ให้เกิด bias แต่น้องเรากลับไปเล่าให้เพื่อนฟังเหมือนแบบใส่ร้ายทำให้เราดูแย่อะไรเงี้ย เป็นตัวร้ายในชีวิตอะไรเงี้ย แบบไม่ เราบอกเลยนะว่ามีหลายรอบที่จะติดกล้องวงจรปิดหรือถ่ายวิดีโอในบ้าน เออ เพื่อให้ดูพฤติกรรม แล้วน้องเราก็ด่า เออ ประมาณว่าละเมิดสิทธิส่วนตัวอะไรเงี้ยผิดกฎหมาย เพราะมันรับไม่ได้คนความจริงเว้ย คือโลกเหมือนหมุนรอบตัวเขาอะ แบบตัวเองถูกเสมอดีเสมอคนอื่นแย่อะไรเงี้ย เออ แต่พอจะอัดหลักฐานแบบพิสูจน์ให้คนอื่นรู้ รับไม่ได้ ไม่ได้ อะไรเงี้ย เออ คือแบบ สำหรับเราคือบริสุทธิ์จริง ทำให้คนอื่นแบบเครียดจมทุกข์อะไรเงี้ย แถมแย่งคนนู้นแย่งของคนนี้กิน เขาจะไม่กินกับข้าวหรืออะไรของเราเลยนะ แต่ถ้ามันอร่อยปุ๊บหรือไม่ได้กินก็จะมากิน เออ ประมาณเนี้ย เออ แต่ถ้าไม่น่ากินก็จะแบบเหมือนแบบว่าเราไม่กินของเราอยู่แล้ว น้องก็จะบอกว่าประมาณไม่กินของเราอยู่แล้ว ซึ่งแบบจริงๆไม่ใช่ มันแค่ไม่อร่อย เออ หรืออย่างวันเนี้ยเราซื้อส้มตำลาบมาแล้วมันอร่อยใช่ไหม เราก็เลยบอกให้แม่ลองกิน แต่คือมันนานแล้ว ตั้ง ตั้งเย็นแล้ว หก ชั่วโมง แต่เราก็ไม่คิดว่าจะเสียไง เออ แล้วเราก็แบบกะจะไปกินด้วยซ้ำ พอไปถึงก็แบบเอาหมดแล้วว่าแม่ลองกิน อะไรเงี้ย เออ แล้วน้องก็มาด่าว่าแบบเนี่ย เรา เราให้กินของเสียของบูดวางแผนแล้วให้ ให้กิน คือแบบเราไม่ได้ให้น้องกิน เราให้แม่กิน ให้ลองชิม เออ แล้วรวมถึงเราก็จะไปกินอยู่แล้วด้วย เออ คือแบบ โอ้โฮ เกินบรรยายคนเนี้ยพูดตรงๆ เดี๋ยวเราจะเริ่มวันนี้เราจะเอาอันนี้ออก อ๋อเนาะ บันไดสองฝั่งเนาะ โอเค เหนื่อยจริง ประมาณนี้ครับ เอ้ย ขึ้นได้ เฮ้ย เผาอะไรอะ เผาอะไรลูก อ๋อ เดินติดอยู่เหรอ อุ้ย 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 เดินเพลิน อ่า เป็นไปได้ว่า เป็นไปได้ว่าที่น้องเดินติดเนี่ย เพราะว่าตรงนี้ เออ อาจจะต้องมียื่นออกไปหน่อย นี่ด้วย อ่า น้องอินสปอร์ต อ่ะ แย่ละ ตรงนี้มันไม่ได้ ก็คือเหมือนมีคนแนะนำว่าไอ้ตรงเนี้ยมันต้องเพิ่มขึ้นมาอีก ทั้งที่มันก็เหลือแค่ช่องเดียวนะ อ๋อ ใช่ๆ เราต้องไปดูข้างล่างเนาะ ข้างล่าง ข้างล่างเนี่ยเราจะต้องทำให้ยื่นออกมา เพราะฉะนั้นเราต้องตั้งฐานเนาะ โอเวอร์แลปกับไอ้ตัวนู้นเนาะ มันโอเวอร์แลปไม่พอ ไอ้ อันนี้มันสร้างไม่ได้ ทำให้เดินยาก ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ไม่ได้ไม่เป็นไร อ้าว ตก ตกเลย ดูน้องเดิน ได้ไหม อ่า ต่อคิว ต่อคิว เหมือนไม่ได้สองฝั่งสุดท้ายมันก็ใช้ฝั่งเดียวนะ อ๋อ ใช้สอง ใช้สอง พักผ่อนอยู่ พักผ่อนเลย ข้างบนก็มีจุดพักผ่อน แต่ไม่มีใครมา มีคนบอกทำแค่สองสามชั้น แบบก็อันนี้ก็สามสี่ชั้นนะ แล้วเราก็ทำแบบสูงมากเลยนะ แต่คือทำไมไม่รู้ไม่ได้ อะไร ทำอะไรได้อันนี้ ติดบนผนังได้นะ มันจะเก็บได้แค่ไหนของพวกนี้ ตกตกแต่ง ตกแต่ง ตกแต่ง ตกแต่งด้วยอะไรไม่รู้ โอ้ จะมืดแล้วนะ จะมืดแล้วนะ เพราะเราตั้งให้มันมืด เฮ้ย ลืมบอกไปเราตั้งให้มันมืดไว้ จะได้ดูว่าน้องมันนอนได้เปล่า อืม ระฆังเตือนภัย <laughs> อืม เราจะต้องหาจุดทำแร่หน่อย ตอนนี้เหมือนเหลือแค่เราต้องไปล่าทรัพยากรนะ มืดแล้ว บักน้องขึ้นนอนไม่ได้ อืม สรุปคือน้องขึ้นนอนไม่ได้นะ เออ ตอนมืดแต่น้องนอนไม่ได้ จุดไฟทำไมก็ไม่รู้นะ อ๋อ จุดไฟไอ้อันนี้ สว่างแล้วแป๊บเดียว มันผ่านไปอย่างรวดเร็วครับ อืม งั้นเดี๋ยวเรามาสร้างโต๊ะผู้คัดของเนาะ อันนี้กินไม่ใช่ครับ นี่ครับที่อยู่ตรงนี้ จริงๆครับอยากให้มันไปทางนู้นนะ ซ่อม นี่ไม่ซีเรียสเลยนะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ออกแบบว่าจะจัดยังไงเนาะ ทำไล่เรียงไปเลยนะ ลงบทไว้ก่อน เอานี้ก่อน ก็มีผ้า เดี๋ยวไปล่าผ้ากัน ไปล่ามอนนั่นนั่นแหละ ใช้เหยื่อละ ตัวอะไร ตัวอะไรวะ ไอวิ่ง เส้นใย อ่า เรามีเส้นใยแล้วนี่ว่า เราแค่ต้องไปเอาผ้า เราแค่ต้องหาผ้า ไปที่เตียงเลยเพื่อน อ่า มีน้องมันมีอยู่ อืม เราต้องการช่างฝีมือ เออ หรือเอานกมาดีนะ เออ น้องพาทำงานไม่มีช่างฝีมือแล้ว นี่คือพลังงาน โอ้นี่ไง อ่า โอ้ไม่ใช่ ไหนครับยังยัง ไม่ได้จะเปิด สวยเก่งมากลูก ขับผ้า ไม่มีคนแกะ ไม่ใช่เส้นใหญ่หรอ โอเค เดี๋ยวเราต้องไปล่าแกะกัน นี่อะไรอะ ตกซ่อม โอเค ติดก็ซ่อมแล้วเหรอ เออ ง่ายดิ นักสะสมลึกลับเหรอตัวนี้ เราไปเอาขนแกะหน่อย นี่เอาขนแกะเรา เราจะตรงนี้ นี่ตรงนี้ อันนี้ขนไก่ ไม่เก็บอะไร อันนี้เนี่ยชิคาปิ แกอยู่ไหนอะ เอ้ย แกะหาย ก็อยากได้เนื้อแกะ แกะก็ไม่อยู่ โอ้ my god เจอแต่ชิคาปิ ชิคาปิ เย่ เย่ โอ้ตรงนู้นน่า น่าสร้างบ้านเหมือนกัน แล้วเราต้องมีแร่ เราต้องมีฐานจุดหนึ่งที่อยู่ตรงจุดฟาร์มแร่ เราลองไปตรงนี้เผื่อมีน้องแกะ ไม่มีน้องแกะ ผมไม่โดน น้องแกะจะอยู่ตรงนี้ก็ได้ เออ อันนี้เราสามารถที่จะเอาผ้าไปได้เลยใช่ไหม เฮ้ย เพื่อความไม่สับสนเราไปหาน้องแกะดีกว่า แกะไปไหนหมดอะ แกะไปไหนหมด ลัมโบเจอแล้ว เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้ จะมืดแล้ว หาลัมโบ ลัมโบ ไม่มีละ วุ่นวายมากเลย นี้สร้างหอคอยไม่ work ใช่ไหม ถ้าแบบนี้เราสิ่งที่เราสร้างมาก็คือสูญเสียหมดเลยนะ เราจะ คือแบบเราไม่รู้เราจะสร้างไปทำไมเลยพวกฐานอะไรพวกนี้ คือแบบสุดท้ายน้องก็เดินขึ้นไปทำงานไม่ได้ เห็นไหม เพราะฉะนั้นเราก็สร้างหอคอยไปก็เหมือนไม่มีอะ มีหอคอยก็เหมือนไม่มีอะ เพราะว่าเราจะไม่เห็นน้องเดินมันก็แค่ object ธรรมดา เออ มันก็แค่แบบฐานธรรมดา ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นน่ะ เห็นไหม ถ้ามันเป็นฐานธรรมดาที่แบบ ที่แบบไม่เห็นน้องเดินขึ้นมาทำงานน่ะ หมายความว่า หมายความว่าเราไปสร้างแยกก็ได้ คือไม่ต้องสร้างตรงใกล้พาวบอกก็ได้ สร้างฐานไว้เหมือนกัน มีอุปกรณ์มีอะไรเหมือนกัน เออ เพราะไงเราก็ไม่เห็นน้องเดินขึ้นมาทำงานอยู่แล้ว แล้วเราไปสร้างฐานแยกตรงที่มัน ที่มันจำเป็นจริงๆ ไปทำงานมา ไปทำงานแป๊บเดียวก็เสร็จ โอ้โห พักจันทร์ไปไวมาไวมาก ปุ๊บ เราก็สร้างตรงนี้ได้อ่ะ น้องตื่น แป๊บเดียวเอง สองคนเหลือสิบสามสิบแปดวิ นี้ทำอะไรได้ อ่า สร้างพวกนี้ เออ นั่นเนี่ย นี่ซ่อม ซ่อมแสงไม่ต้องมีน้ำแข็ง สำหรับตัวน้ำแข็งนี่ก็ หาไม่ยากครับ เนี่ยเจอแล้ว เรียบร้อย อ๋อ มีน้องช่วยด้วยขนาดอยู่นอกเขตนะนะ แบบนี้ขาดบอกนะว่าตรงไหนมีอะไรบ้าง คือถ้าเคยเดินเจอไปแล้วมันควรจะบอกว่าอยู่ตรงไหน เพราะง่ายตรงพาวเด็กอะ ไอ้พาวเด็กเนี่ย เนี่ย มันควรจะมีกด ปุ่มหนึ่งดูตำแหน่งว่าอยู่ตรงไหน พอกดปุ๊บเนี่ยก็จะขึ้นมินิแมปแล้วก็มี มีไอคอนน้องเนี่ยยือยู่แถวตรงจุดที่มีน้องอยู่ แต่เข้าใจแหละว่าบางทีมันก็สุ่มเนาะ อะไรวะ อะไรดัง พัง ไปทำอะไรพัง หิว แถมพอง เศษพาวเดียม ไม่อยากได้มีหินน้องก็ไม่มาขุดกัน เจอพาวเดียม มีน้องป่วยนะ เอ๊ะ นี่ตัวอะไร ชีส ไม่ค่อยเจอตัวแรนะช่วงนี้ จะมืดอีกแล้วจะมืดอีกแล้วเดี๋ยวมืดคราวนี้คงถึงเวลาไปแล้ว แล้วสุดท้ายน้องก็นอนไม่ได้เนาะ อยู่ขึ้นมากิน นี่เครื่องโม่หิน อะไรเครื่องโม่หินกับไฟต้องมีว่าไฟ งั้นวันนี้เอาแค่นี้ก่อนไหมเพราะไฟน่าจะไปเอาไม่ทัน เดี๋ยวเราออกไป setting ค่าโลกให้มันช้าละ เพราะว่าเรารู้ว่าน้องขึ้นมานอนไม่ได้ อันนี้ก็ โอ้ผลิตผลิตเลย มีอะไรนะ โอเคงั้นวันนี้พอแค่นี้กัน สวัสดีครับทุกคน